ในที่สุดทุกคนแรงกิ้งมวยไทยฟลายเวทก็อัปเดตสักทีหลังจากที่พี่โอเอาชนะก้องธรณีมา แอดเชื่อว่าต้องมีแฟนมวยหลายคนเนี่ยเข้าไปดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกเหมือนแอดแน่นอนค่ะ ก็ในที่สุดอัปเดตแล้วนะคะ มาค่ะเดี๋ยวแอดจะไล่ให้ฟังตอนนี้นะแชมป์มวยไทยยังว่างอยู่เหมือนเดิม รถถังจิตเมืองนนท์อันดับที่ 1ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมอเก้าอันดับที่ 2 และน้องใหม่ น้องโอฮาม่ามวยไทย น้องใหม่ของรุ่นฟลายเวทอยู่ในแรงกิ้งอันดับที่ 3 ก้องธรณีสอสมหมายนะคะ ก็ได้ขยับลงไปในแรงกิ้งอันดับที่ 4 ส่วนนักรบแฟร์เท็กซ์นะคะ ก็ได้ขยับลงไปในแรงกิ้งอันดับที่ 5 น่าเสียดายมากๆนะคะ ที่แรงกิ้งเนี่ยมีแค่ 5 อันดับนะคะ เลยทำให้โยฮันเอสตูปินานหลุดแรงกิ้งไปแล้ว และตอนนี้นะคะทุกคนแอดคิดว่าคู่นี้เนี่ยมีสิทธิ์ได้เจอกันมากที่สุดคือรถถังปะทะน้องโอ ยังไงก็มารอติดตามชมกันค่ะว่าคู่นี้เนี่ยจะได้เจอกันเมื่อไหร่ และถ้าได้เจอกันนะบอกเลยว่าจะต้องเป็นการชิงตำแหน่งแชมป์โลกมวยไทยฟลายเวทที่ว่างอยู่ ทุกคนคิดว่าพี่โอจะเจอใคร รถถังหรือซุปเปอร์เล็กหรือเจอคนอื่น ยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันค่ะ